สวัสดีครับผมท่านใดสนใจตะแกรงสแตนเลสนะผมกำลังดูคลิปนี้จบก่อนนะผมเชื่อหลงใจมาที่รับขอรบกวนท่านนั้นไม่เกินสองนาทีนะผมพามาดูตะแกรงสแตนเลสแบบนี้เลยนะผม ตะแกรงสแตนเลสของเรานะครับมีทั้งแบบมิลเลอร์และแฮลายแบบน้องและแบบด้านนะครับมีสิ่งโมเดลให้เลือกด้วยกันนะผม มีโมเดลรูแนวตั้งรูแนวนอนนะผมรูวงกลมแล้วก็รูสี่เหลี่ยมนะผม มีรามเป็นสี่โมเดลนี้เลยนะสามารถเลือกไซส์เลือกขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะผมหรือจะให้เสริมความเพื่อความแข็งแรงก็ทำไม่ได้นะครับผม ตะแกรงสแตนเลสของเราครับใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่ครับตามมาตรฐานสแตนเลสเลยนะผมสนใจติดต่อผมได้เลยครับ sale หนุนจะ MATERIAL ครับผมมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมท่านได้สนใจตะแกรงสแตนเลสนะผมติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับผม sale หนุนจะ MATERIAL นะครับผมผมมีหน้าที่ให้บริการและข้อมูลลูกค้านะผมการต้องการสแตนเลสใช้อะไรอ่ะเอาไปใช้ทำอะไรนะผม สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีหน้าที่หาสแตนเลสที่ต้องการให้นะครับผม ตะแกรงสแตนเลสของเรานะครับใช้ย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมตามมาตรฐานสแตนเลสนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมสนใจติดต่อเจ้าหนุนในข้างล่างเลยครับผมมากครับสวัสดีครับ